Mom1010_garden สวัสดีค่ะ สาวกคนรักพรมญี่ปุ่นสีชมพู มากองรวมกันตรงนี้ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ รู้จักพรมญี่ปุ่นสีชมพูอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายมาก ไม่งอแงเอาแต่ใจ แถมสียังสวยหวานชื่นใจเป็นที่สุดค่ะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายกว่าคลีโอพัตราอีกนะคะหากเพื่อนๆสายหวานกำลังมองหาหรือสนใจพรมญี่ปุ่นสีชมพู แนะนำตัวนี้เลยค่ะ พรมญี่ปุ่นพิ้งสโมคค่ะ ตามเก็บสะสมไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นพรมญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งที่ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ พรมญี่ปุ่นพิ้งสโมค2กระถางเล็กๆนี้นะคะ เพิ่งรับเข้าบ้านมาค่ะ วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆปลูกเปลี่ยนกระถางให้กับเจ้าพิงค์สโมก2กระถางนี้ค่ะ โดยจะจับรวมใส่เป็นกระถางเดียวกันไปเลยนะคะ ส่วนผสมของดินปลูกนะคะ ก็จะมีดินใบก้ามปูหมัก กาบมะพร้าวสับ และก็แกลบติดเพื่อเพิ่มความโปร่งค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ จากนั้นก็เติมดินปลูกลงไปเลยนะคะ โรยปุ๋ยออสโมโคสสักเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะค่อยๆนำต้นออกจากกระถางเก่านะคะ จัดเรียงตามความเหมาะสมและความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ เติมดินปลูกอีกสักเล็กน้อยค่ะ หลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำไม้ที่ปลูกใหม่ไปพักไว้ในที่ร่มรำไร อย่าเพิ่งให้โดนแสงแดดจัดๆเด็ดขาดเลยนะคะ ค่อยๆให้ต้นเขาได้ค่อยๆปรับตัว ให้คุ้นชินกับดินใหม่ อากาศใหม่ภายในบ้านของเราเสียก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มชั่วโมงรับแสง โดยแสงที่แนะนำนะคะ ก็คือแสงครึ่งวันเช้าค่ะ อย่างเช่นจุดที่ตั้งวางตรงนี้นะคะ จะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จะได้รับแสงรำไร แต่จะมีแสงแดดส่องในช่วงเช้าๆ และก็อากาศถ่ายเทสะดวกมากค่ะ การให้น้ำนะคะจากการปลูกเลี้ยงที่บ้านนะคะ จะไม่มีกำหนดตายตัวค่ะ จะรดน้ำเมื่อหน้าดินแห้ง สามารถให้บ่อยได้กว่าคลีโอพัตราค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะสำหรับที่บ้านวางตำแหน่งเดียวกันกับคลีโอพัตราเลยค่ะ ดังนั้นเมื่อรดน้ำคลีโอพัตราก็จะต้องรดน้ำพิงค์สโมคไปด้วยค่ะ เพื่อนๆต้องค่อยๆสังเกตและปรับเอาตามสถานที่ภายในบ้านของเราเองเลยนะคะ ผ่านไปประมาณ 1 เดือนค่ะ จะเห็นว่าต้นพรมญี่ปุ่นพิ้งสโมคนะคะ มีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ จากกระถาง 3 นิ้วเล็กๆ ขยับไซส์เป็นกระถาง 5 นิ้ว ตอนนี้ต้นของเขาโตจนล้นกระถางแล้วนะคะ แถมไหลของเขานะคะ ก็โตจนรากงอกเกาะดินปลูกแล้วด้วยค่ะ ซึ่งก็จะปล่อยและรอให้รากเกาะดินปลูกอีกสักนิด ก็จะตัดไหล นำไปปลูกแยกอีกกระถางค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการลงปลูกดูแลพรมญี่ปุ่น ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกกับไม้อันเป็นที่รักมากๆนะคะ